โอ้ย ฮ้อนฮ้อน เออ เพิ่นมาตัดไม้ให้ มันได้ดัง เออ ร้อนร้อนร้อน ตอนนี้ สวนพริกของคุณยายหนู บักพริกดกดกพี่น้อง เอามันเหี่ยวแดดมื้อนี้ แดดฮ้อนหน่อยนึง กำลังสุกบักพริก พริกดกอักลากเลย มื้อเช้าเก็บไปกะตะขันนึง ใส่ตำบักหุ่ง ต้นน้อยๆ ก็ดก เบิ่งแน่หน่วย สวนดอกไม้ มาตัดหญ้ากับมาตัดไม้ให้ พริกดก ดก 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 ปลูกผักหอมไว้ บ่ได้หดน้ำเลย พริกค่ะ พริกกะเหรี่ยง พริกน้อย พริกกะเหรี่ยง ดก มีแต่หน่วยดกดก เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ พริกกะเหรี่ยง พริกน้อย มันสูง ต้นมันสูง มันเป็นหน่วย